ว่าได้แตกกลางคักให้ เอาเลยซะ เอาอะไรวะ เอาเสื้อต้นก็ได้ เฮ้ยกลางยาวดีแห้งจ้ะ
ปูทัก
จ้ะ
โอ้ยปูแห้งตัวนี้ โอ้ย
อุ้ยหุ่นตัวหุ่นกะอุ้ย
เห็นบ่
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งหุ่น
นี่ตัวใดนี่ ตัวใดตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ต้นน้ำกันจ้ะ
น้ำกันเลยบ่
โอ้ มือกล่องสิตกเลยนี่ สีแม่จังเอาออกได้เบิด เด็ดเอาได้หลายจ้ะ
โอ้ย
เดี๋ยวได้สร้างเด็ดแล้วซับฝนใส่สร้างเอาให้เบิ่งจ้ะ
ภาพบ่
เฮ้ย บ่ได้ที่ละหกแห้ง เดี๋ยวเฮ้ยเบิ่งจ้ะคุณ สวัสดีจ้าสวัสดีในเสาร์วันที่8 กุมภาพันธ์ 67จ้ะวันนี้สาวฝนพาพี่พาน้องขึ้นภูเก่าแล้วจ้ะมาเก็บดอกคอนแคนมาลุ้นมาส้มกันว่า ที่สาวฝนก็สร้างกลุ่มจงไว้นี่เพิ่นสิใหญ่บ่จ้ะหรือเพิ่นสิเป็นกลางเบิดเลยจ้ะไปกันเลยจ้า เอ้า สร้างคนละเพิ่นเห็นเลย ไปละ
กลางเบิดเลย
อุ้ย เอากลางก็เป็นหยังใส่ได้
กลางเบิดแล้ว กลางนี่คือแบบว่าเพิ่นสิออก
หุ่นตัวหุ่นกลางใหญ่เพิ่นจ้ะ
แต่กำนาเด้อครับ ใช้เครื่องๆนี่
แม่นกลางเก่าพุ่นเนาะ
เพิ่นสิแตกน้ำงาเพื่อสิเป็นหน่วยเด้อครับ
เห็นอีอยู่
ไปละ
เห็นมาซะ
ที่เพื่อข้างหน้า ข้ามมันป้ายเลยเด้อครับ
เอาเบิ่งจ้ะมื้อนี้มาอยู่ไกลๆเนาะเหลือหน่อยเหลือหลายส่ำใด
มาเบิ่งมาลุ้นน้ำกันเด้อ
ไปไสไกลไปไส
ได้ละ
นี่เด้เอามา
นี่บ่
เห็นคนละดอกว่า
ให้ก็จะเห็นอยู่ไส
ในมือเจ้าน่ะ
กายแล้วอยู่
เอ้ยตัวนี้คือพอดี ต้นที่ยังน้อยๆที่เราเห็นเนาะ
แม่นครับ
มามื้อนี้ก็พอดีจ้ะเห็นดีวะ
ยังมาทางหลังนะผม ต้น เป็นแบบนี้ต้นใหญ่เป็นเนาะปลูกข้างหน้ากันเถอะ
ไปจังไปเบิ่งน้ำกันอุ้ยนั่นเด้เอาลงมางาน
ไปดิ
แม่นมีทั้งสองงาสามงา
มาพาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง
เดี๋ยวเด้อ จ้า
เดี๋ยวนี้ต้องพัดใส่น้ำมันหอย
เสียบเนาะ
นะ
งาเทิงน้ำ
บ่ต้องใส่น้ำตาลเลยครับ
เพราะว่าผักคนหวานอยู่แล้วเด้อจ้ะ
<laughs> เออ หอดมันนี่งามคักไปแล้วนี่ คันใดจังซี่
จ้ะ
ไป เมื่อวานก็ไปซ้อมเมืองไทย
ไข่มดแดงเนาะ
ไข่มดแดง
บ่ใหญ่จ้ะ
บ่ใหญ่
แต่ว่าทางบ้านสะฝนกลับบ้านว่านี่ฝนตกอยู่เด้อจ้ะ แต่ก็ตกบ่แห้ง
มาหอดสู้กันบ่มีเนาะ
อยู่ภูนึกว่าแต่สิตกบ่ตกจ้ะ
บ่ตกโอ้ยเราสิเบิ่ง ลุ้นเฮ็ดบดอยู่เนาะ
จ้ะ ว่าสิมาลุ้นเฮ็ดบดบ่ได้ลุ้นเลยจ้ะ <laughs> เห็นบ่ซะ
เอ้า นำหาตามหากันไปอีกครับลุ้นนำกันครับผมมื้อนี้
นี่ว่าสร้างคือยืนเร่งแห้งเลย
หมอยางมากที่จังเห็นอยู่ แม่น แม่นอยู่นะ
อุ้ยบ้านแตกอยู่
ดอกพอดีก็มีดอกกลางก็มี
อู้ฝุ่นฝุ่น
ใส่
งาข้างในฝุ่น
ข้างใน
กองมา
พอดีก็มีเด้อครับ กำลังสวยๆงามๆนี่เนาะ
จ้ะ เพราะว่าผู้นี่เพิ่นออกที่หลังเนาะ
แม่นบ่ โอ้ข้างหน้าเจ้าก็มีอีก
แล้ว พี่น้องเพิ่นก็จงไว้แต่แบบดอกน้อยดอกได้เอาไปได้เพิ่นก็บ่เอาเนาะ
เดี๋ยวเก็บกันเรื่อยๆอยู่ครับ
ปีนี้ออกเร็วได้จ้ะ
ไปเลยเฮ้ยข้างในดอกนี้
อันนี้ยังไปเอาเดี๋ยวต้นหน่อย
ปีนี้ออกคักแฮง ทุกปีนี่เรียบร้อยแล้วส่ำนี้เนาะ
จ้ะ
โอ้ยเทิงๆโอ้ยเอ้า ยางไปเลยเทิงๆกัน
อู้ กองมาเลยเด้อ ยอดนี่อวบๆจ้ะ
ได้บ่ทัน
ยังว่าทันแตก
แต่บ่ทันกลางก็มีเนาะ
จ้ะ
<laughs> แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ช่วงเพิ่นครับ
แล้วอาศัยหมองที่พี่น้องเพิ่นเก็บเหลือดอกหน่อยมามานี่
เออ
นี่ แต่ก็สิเป็นยอดบ่ใหญ่บ่อวบจ้ะ พี่พี่พี่
อืม อ๋อเขาคือเหลือไว้หลาย
รัก คุณ ทางสิ แตกเลย
เอ้ย สุดยอดเลยครับ งามๆ เป็นได้เลย
โอ้ย
งามๆเลย
มันแตกอยู่เนาะ
นะฮะ ครับเห็นบ่ เห็นบ่นี่ งามๆเลย
เอ้ยอวบอวบ
โอ้ทางซ้ายสองสามมา
ไป
เป็นทางดินบอกครับผม
รถขึ้นโน่น
ว้าว
ไป
ไปทางไหนเนาะ ที่จังแบบ ฮะ ใช่มันอยู่บ่
ไป ลมเด้อ
โอ้ บ่ได้ย่างโดนบอกคือบ่ได้มามือเดียวนี่สิไปขาอ่อนๆเนาะครับบัดนี้
มือจะมือจะ
โอ้งามครับเทิงๆนี่บ่ครับ
บ่จ้ะ กำลังโยนเขาไปเอาจ้ะ
เทิงๆมีบ่
นี่
โอ้งามนี่
เอากล้องมาว่ะ
สวยเลย มีบ่
รอต้นใน
เป็นได้บ่
สองหมดเลยสองดอกเลย
นี่ครับ
อือ
ถ้าดอกเพิ่นน้อยเฮาปล่อยไว้เพิ่นก็สิงามแน่นเนาะ
จ้ะ
โอ้ย
วันที่8 กุมภาพันธ์ 67จ้ะบ้านในแต่กลางเด้อจ้ะ ถ้าเฮามาหาเก็บหมองที่พี่น้องเพิ่นเก็บไปแล้วเพิ่นจงไว้เนาะ
แม่นบ่
ถ้าไปไม้ไม้เรื่อยก็สิแตกกลางยาวจ้ะ เอางอกลับมาหมองเก่าจ้ะ ต้นนี้ก็ มันหลีอยู่ยังไงไป
ไป
ละทั้งหนา นี่นี่ง่ายๆหน่อยนี่วะ
นี่
นี่เพิ่งๆ เบิ่งตัวนี้หน่อยก็ยังมีอยู่จ้ะ
เอาเลยบ่
เอาเลย
แสบเด้อครับ
ข้างหลังเจ้ามีบ่ เออ
มองบ่เห็นดวงอาทิตย์ฟัง ขอบคุณนะ มีน้ำที่
อยู่ดิ อู้หยอดใหญ่อยู่เด้
ข้างในเห็นบ่ เห็นบ่ ใช่ก็
พี่
งามอยู่เนาะ
จ้ะ
ใช้อยู่ใช้อีกปะ
คนเห็นดอกเดียว
เห็นดอกเดียว ใช้อยู่ใช้
อ้าวมีคนมาหาเก็บคือเฮาอยู่ต้นนี้ต้นสูงเอาไหม
มีบ่
บ่
เห็นบ่
เห็นจ้ะ
เป็นดอกอยู่นี่
หนึ่งดอก ฝากคอน
ไป
โอ้คอนเห็ดบ่
แม่น
ฮะ กองลงมา
มามันมีแต่ดอก งามๆเนาะครับผมเนาะ
จ้ะ แตกกลางอะดิ
เก็บง่ายเนาะ ไป ทางก็จะแปลนอยู่ด้วยครับผม จริงไหม โอ้ งามแฮะ
อ๋อคนนี้น่ะจ้ะนี่ตัวแตกกลางใหญ่จ้ะ เขาเอิ่นว่าขึ้นบานนะจ๊ะพี่น้อง แต่ตัวนี้บานพอดีจ้ะ อ่ะรอใหม่ ตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ คนไปนี่ เอามาจ้ะ ละต้นใหญ่ต้นไกลๆจ้ะนี่มีเบิดแม่นต้นนั้นก็มี นี่ดิต้นนี้ ผุ่มใหญ่ข้างใน นี่หยอดใหญ่แห้งจ้ะ อ่ะ ใส่อีก ดูน้ำกันจ้ะมันนี่สิมานบ่
ไป
เอาได้อยู่จ้ะ หมองหงๆนี่เหลืออยู่จ้ะ
งาม
เอานี่ดิตัวนี้ยังหน่อยอยู่จ้ะ นี่ดิ นี่เดียว
ให้ก่อน
ต้นเดียวหน่อย
นี่ก็
เอาแม่เนี่ยไปอีก บ่ จ้ะ ใส่สั่ง
ตายเต็มที่แฮง
เต็มที่บ่
เห็นบ่
นี่ตัวพี่น้องคนไปเห็นเต็มที่เลยจ้ะ
เอ้ยสิเป็นหน่วยแล้วเด้นี่
จ้ะ
ตามหากองเลยได้สิ
พี่มาเอาตัวพี่ก่อน นี่จ้ะ
ตากล้องกับผู้เก็บ เห็นคนละมุมเด้อครับ จ้านี่ครับเพื่อสิมาหากันได้ ข้างหน้ามันจักยางออกไปแล้วพุ่นเฮ้ยข้างหน้าเฮา ออกมาแล้วพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้เก็บไปก่อน
ใส่หน้าวะ โอ้ยตัวนี้พอดี
กลางบ่ปานใดเนาะ
จ้ะ เขาคือบ่เห็นมา
มันบ่เห็นหยัง
ใส่อีกเนาะลุ้นนำกันจ้ะ
หลายรุ่นเด้อครับผมรุ่นนี้ก็มีอยู่ครับผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง อีกรุ่นหนึ่งครับ มาเข้าเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งบัด
เดี๋ยวมีกองค่าน้ำ ใส่อีกรุ่นหนึ่งจ้ะ งามๆจ้ะ จังสี่ก็มีเด้อจ้ะนี่ ลบตาเขาอยู่จ้ะ เอาสร้าง
บ่พลาดเลยเนาะสามารถแถวนี้เนาะ
จ้ะ จงไว้เหลือเบิดเนาะ
นี่สิพอเก็บอยู่ มามื้อนั้นติบ่ปานใดเนาะ
เทิงๆบุญเทิงๆเอาเทิงๆก่อน เทิงคนละงาเด้อ
อีกบ่มีอีกบ่
มันดิค้างเจ้า
มีอีกบ่
พูดนี่แม่นเบิด
เอ้ยจะเปลี่ยนมุมมะ เดี๋ยวมาก่อน
เปลี่ยนมุมจ้ะ
เห็นนำบ่
เห็น
โอ้ย มาแต่ขึ้นหน่อยเถอะ
เอาตัวข้างหลังจนเลย พี่
เดี๋ยวได้สมุนก่อนดิ
เออ อย่าเหยียบแล้วนั่น โอ้ยมีเบิดจ้ะ ระวังมือตกลงเด้อ ผู้งาทั้งผู้ โอ้ย ถูกงาเลยจ้ะ
เป็นน้ำไฟบน
เห็น จับดีๆเด้อ อยู่น้ำทาสั้นพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยมาเก็บปานใดจ้ะ เอาหยางก็ซะ อุ้ยผุนหยาอีกงานหนึ่งถึงอันเด้เจ้ามา
บ่
แม่น เทิงก็มีบ่สร้างอุ้ยอีหลี
โอ้ย
เออ งามๆจ้ะ เอาไปซะ
มินิที่มินิแต่
<laughs> ยังหน่อยอยู่เนาะ นี่เอาตัวเทิงจ้ะ
เอาอยู่
พี่มาพี่ไป 3-4 ดอกว่ะ
โอ้ยมีไปสู้งานอยู่ดิ
เยอะสงาม
เห็นบ่ เห็นดีกัน ใช่ละ
จะไก่เจ้าแขนเจ้าแมนเบิด
พี่เป็นงานน้อยเนาะ
ดอกหน่อยจ้ะ สิเหลือประมาณนี้ละ
ถือว่าน้อยปานใดเด้อนะ งามอยู่
เอาเลยซะ เอาอะไรวะ เอาเทือต้นก็ได้ เฮ้ยกลางยาวดีแห้งจ้ะ
ปูดหัก
จ้ะ
โอ้ยปูดฟูแห้งตัวนี้ โอ้ย
อุ้ยหุ่นตัวหุ่นกะอุ้ย
เห็นบ่
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งหุ่น
นี่ตัวใดนี่ ตัวใดตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ต้นน้ำกันจ้ะ
น้ำกันเลยบ่
โอ้ มือกล่องสิตกเลยนี่ มีสีไหมจังเอาออกได้เบิด เด็ดเอาได้หลายจ้ะ
โอ้ย
เดี๋ยวได้สร้างเด็ดแล้วซับคนใส่สร้างเอาให้เบิ่งจ้ะ
ภาพบ่
เฮ้ย บ่ได้ที่ละหกแห้ง เดี๋ยวเอ้ยเบิ่งจ้ะคุณไปเอาดอกคุณลงมาก่อน
โอ้ย
นั่นดิ
โอ้ย มันเกินเลย
คนมาเก็บหลายแต่ก็ยังเอาเลยสร้างเอา เดี๋ยวให้สร้างกำใส่กันให้เบิ่งจ้ะ จังสีเฮากระเด็ดเอาได้เบิดจ้ะ
อืม
เฮ้ย
นี่เด้อครับ
เอาบังใบไม้ ที่จอดด้วยจ้ะ
อืม
เดี๋ยวจะพาไปเอาทั้งผลอีกจ้ะอวบๆ ลีอีกแล้วจ้ะลีอีกแล้ว
อืม
จังว่าได้แตกกลางคักให้
มาเอากล่อง
โอ้ย โอ้ยถือมือกองพอดี งั้นหยอดเพิ่นหักว่าซั่น หยอดปลายเพิ่นน่ะหักว่ะ
หักอยู่เส้นนะครับ
อุ้ยหาจองลงมาแล้วเอาเลย
โอ้ย สมบูรณ์ที่สุดในโลกเลย
เอาซะ เดี๋ยวเด้อ เอาพี่น้อง อันนี้ก็คัก
เป็นน้ำบ่
เอาเลยจ้ะเอาเลยอุ้ย
โอ้ย
เอาเด็ดเด็ดให้พี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะ ว่าเด็ดเอาเป็นดอกเป็นดอกเพิ่นจ้ะ งามมองก็ใหญ่ๆเพิ่นนั่น ถ้าเพิ่นอ่อนเฮาก็เอา
นี่เนาะ
เต็มตาเลยจ้ะ ตาใหญ่มื้อนี้
นี่เนาะ
จ้ะ
มาครับ
อุ้ย
มาเป็นความสุดยอด
ในคลิปนี้สาวฝนก็สิเก็บเป็นดอกสุดท้ายนะสร้างเนาะ
แม่นครับ
ก็สิมี EP ต่อไปเยอะเด้อจ้ะพี่น้องมีคลิปต่อไปภายในมือเดียวกันนี่จ้ะ
ตามลุ้นตามเบิ่งเด้อครับผม
จ้ะเก็บในวันที่8เพราะว่าเพิ่นเริ่มออกกลางเฮาต้องฝ่าวนะสร้าง
แม่นครับพ้นมื้อนี้ไปก็คือสิ เรียบร้อยอยู่เนาะสฝนเนาะ
จ้ะถ้าเฮาทายก็คือสิคลิปยาวแห้งจ้ะก็สิทายเป็น EP ที่2ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะถ้าลุ้นถ้าชมกันเด้อจ้ะอย่าพาไปเบิ่งยอดคลิปแรกของเฮานำกันจ้ะ
แม่นครับ ครับผม
จ้าสาวฝนสุภาพพี่พาน้องมาสรุปยอดดอกคอนแคนรอบแรกจ้ะของวันที่8 กุมภาพันธ์67จ้ะ
เป็นไงครับฝน
เต็มกระตาจูโกมาเฮงเนาะสางเนาะ
แม่นครับเรียบร้อย
เบิ่งดอกสุดยอดเพิ่นพันเด็ดได้จ้ะพี่น้อง <laughs> ยังอยากให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะคักแง่งามแฮง
โอ้ยผมสิพาเมื่อได้ครับนี่ เอาแบบนี้เลยเนาะ
สุดยอดสุดยอดจ้ะ
พี่ ข้าง
โอ้ยข้างๆก็มีได้จังเก็บจ้ะ
ครับครับ
จ้านี่ อุ้ยงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งอีกเด้อครับผม
เก็บใหม่ๆสดๆจ้ะถ้าลุ้นในคลิปอีกคลิปต่อไปเนาะ
ครับอีก EP หนึ่งครับผม
ในรอบของวันที่8นี่แหละจ้ะเก็บ2 รอบมื้อนี้จ้ะ
ครับ ตอนนี้เป็นรอบเสาร์เนาะ
รอบเช้าจ้ะวันนี้ก็เป็นรอบบ่ายนะจ้ะเนาะ
ครับผม
จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะ ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปเด้อจ้าพี่น้องถ้าลุ้นน้ำสาวฝนกระซางกุ้งจ้าสิ
ความสู่ความหมานสีซ้ำใดเนาะ
จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมอุ้ยงามครับ